เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Extreme Super Battle Road นะครับก็เป็นด่านที่ 50 กันแล้วนะครับผมเนาะก็ เป็น Cat Survive ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เป็นถ้าเกิดผมพูดผิดผมขออภัยนะที่เป็นของ ไอ้โกฮังอะลำดาบอะเขียวอะนะครับต้องจัดในตัวนี้กูก็กดดูได้ดีกว่าทำไมเราไม่กดให้เขาดูล่ะนี่ครับเป็นแคทของตัวละครตัวนี้นะครับผมในการที่จะต้องเอาไปลงนะครับแต่วันนี้นะครับผมขอมา เปรี้ยวเลยนะครับที่ว่าเปรี้ยวนะครับที่ไม่ใช่กลิ่นตัวนะครับผมก็ <laughs> จัดทีมนะครับที่อยู่ในแคทนั่นแหละนะครับแต่วันนี้เอามาเป็นแบบแหวกแนว เป็นทีมAndroid Cell Saga นะครับโดยเป็นทั้งเกือบทั้งทีมนะครับอาจจะมีนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีตัวละครเนี่ย <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยผมไม่มีนะครับถ้าเกิดแบบผมสามารถหาทั้งที่อยู่ในแคทเนี่ยนี้ผมใส่ได้ผมก็จะใส่นะครับแต่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะ เอาฮาหรืออะไรกันนะครับก็มาเราไปดูในด่านจริงกันดีกว่า <laughs> ว่าทีมนี้นะครับจะรอดหรือเปล่านะครับไปครับ นะก็ช่างคิดช่างหาทีมนะฮะไปลุย โอ้โห โอ้โหเลยนะโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็เนอะ <laughs> โอ้โห อะไรครับนี่ โอ้โห ใช้คำนี้เลยนะโอ้โห คือว่าเปอร์เซ็นต์การตายนี่คือ 70% นะครับ มั่นใจว่าถ้าเราโดนถ้าไม่ตายทีนะครับเราอาจจะกลับบ้านเก่าได้เลยนะครับโอ้โหดิอะไรครับนี่ คือกะเอาให้ตายเลยใช่ไหมใครมาใช้ถ้าไม่ตายวะ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันใช้กี่ตัววะเนี่ยตัวสีฟ้าใช้ครับสีแดงก็ใช้โอ้โหตายแล้ว คือเธอแรกมาก็แตกเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะได้รีนะครับ ทรงนี้คือทรงน่าจะได้รีนะครับเพื่อนๆหรือไม่น่ารอดครับ โอ้โห โอ้โห200,000บ้าแล้วเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหแต่ตีแรงนะเฮ้ยทั้งอีกทีนึง อีกทีนึงทั้ง เอาไป สวย เฮ้ยโอ้โหเอาวะเอาเรื่อง สตัน คือ 30,000โอ้ยแต่เราโดนทำไมตายบ้าเอ้ย โอ้โห 400,000 บ้าไปแล้ว โอเคครับมาอีกรอบนึงนะฮะผมต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะครับมาขออีกรอบผมว่ะ จะเก่งเกินไปแล้วนะฮะจะเก่งเกินไปแล้วจะเก่งเกินไปแล้วนะฮะ ทั้งโชว์ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุด ของการเป็นผู้นำ Android Cell Saga โชว์อัดหน้าไปหนึ่งทีลูก จะเก่งสักแค่ไหนก็เกินมาทั้งกล้ามโตหมดทุกตัวเลยนะเพื่อนดูดิ <laughs> เป็นไง โอ้โห เราแพ้โอ้โหหมายพันโคตรแรงมาดาวลุ้งไง เสร็จไปหนึ่ง ตัวที่สองเป็นใคร ว้า สามทีมาดิโอ้ยทั้งเอาเรื่อง โคตรแบก โอ้โหตายเลยนะครับ ทั้งกระทืบตายครับ ไปครับทีมทั้งกล้ามโตพังงาด <laughs> เป็นกล้ามโตจริงๆ มาดิมาดิเฮ้ยเรา ไม่น่าตายนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันลิงอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วครับลิงอะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่เคยเห็นลิงที่ห่วยแตกที่สุด ในโลกแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ ไม่น่าตายนะครับผมใช้คำว่าไม่น่าตายเพราะว่าเรามีไอเทมอยู่นะ ยังไงไป แหมถ้าเกิดแหมเสียดายนะผมไม่ได้เปิดตู้ทั้งนะมันทีมนี้ผมหล่อไปแล้วผมบอกเลย ทั้งทุกตัวครับแถมทั้งกล้ามโตเกือบทั้งทีมนะฮะ ผมตั้งชื่อว่าทีมทั้งกล้ามโต เฮ้ยสับรัวๆเลยดิโอ้โหจุดขายไอ้ทั้งนี่รอ EC อย่างเดียวนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับร่างแรกอ่อนเหลือเกิน ไปครับ ทีมทั้งกล้ามโตต้องพังอาจ เอาเวรกรรมแล้วเฮ้ย ทำไมตายด้วย เฮ้ย ขอเห็นหน่อยเฮ้ยลองไหนก็มาแล้วขอเทสหน่อยแล้วกัน สักพักแตก จะหาให้
のような未来はもうたくさんだ。
<laughs> ว่าตายทั้งตาย เอ้ามัน active skill เหรอ โอเคช่างมันถือว่าดีผมก็รู้ว่ามันจะไอ้นี่ มาครับไม่ไรครับไปครับ เฮ้ย ออกไปดิเอ้ย ถ้าจำไม่ผิด โอ้แต่ข้างหลังเราก็ ผมว่าเรา ลาก่อน <laughs> ลาก่อน ลาก่อนครับ ดูแล้วน่าจะไม่ดีนะฮะต้องใช้คำนี้เลยนะฮะ ดูแล้วน่าจะอาการไม่ดีนะฮะไปก่อนเลยละกัน นะฮะแล้วก็ โอเค แล้วก็ทั้งเอาแบบโอ้ที่ชนะสีแล้วกันนะลูกโอเค เราแบบเราเพ่นเลยครับดูแล้วไม่ปลอดภัยสำหรับชีวิตนะฮะเพ่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอทั้งสีเขียววนมาดีกว่าไอ้นั่นมันคือมันแทงได้ไง โอเคลด lower attack ไปแล้วครับ ไปครับ โอ้ยติดขีด้วยเป็นไงล่ะเจ็บไปสิ เจ็บไปสิมึง เจ็บ เจ็บปวดรวดร้าวบอกเลย ทั้ง จ้วกไปจ้วก อีกทีลูก ทั้งอีกที เอา อีกทีเอ้ย เสียดาย โอ้โหมาครับมาแล้ว อีกแล้วครับ what the เฮ้ยผมว่าไม่ มันโดนลด lower attack ไปแล้วผมว่าไม่น่าถึงขั้นตายนะ ไม่น่าถึงขั้นตายนะโอ้แต่สีแดง attack ก็เยอะอยู่นะ ไม่ตายหรอกนะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอ้ยเรายิงสีพี่ดิก เราเอาให้มันตายไปก่อนตัวนึงนะ เฮ้ยเราจะประมาทหรอเราบูทกูใช้เทพรัวเลยครับกูกลัวตายครับ ก็บอกอย่างงี้ผมกลัวตายกันเพื่อน กลัวตายน่ะ กลัวตายอ่ะ <laughs> ใช้เทมรัวเลยนะฮะ เดี๋ยวทางกล้ามโตโชว์เอาไป8 ล้านโหโคตรแรง เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยมันรัวขนาดนี้เหรอวะ อ่าน passive ก่อนดิ <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยเล่นเลยนะ เอาเรื่องว่ะ แล้วมันตีแรงด้วยไงประเด็น ช้าเลยเอาวะทีนี้ เอาวะไป เราก็ใช้ step เดิมครับเราก็เอาผีหนีเหมือนเดิมครับเพื่อน <laughs> ตัวเดียวด้วย โอ้หวานหมู หวานหมูไปครับผมลาก่อย <laughs> ลาก่อน เนี่ยเรา step เดิมเลยนะครับเรายืนพื้นเลยครับลด attack ไป นะครับไหวชิวไหวชิวไป ไม่มีอะไรยากครับทำตัวแบบ สบายสบายครับว่าวันนี้ว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะทีมนี้ ไป lower attack ไป ทุบว่องเข้าไป หมดพี่ส่งแล้วโอ้โหมันถึกว่ะโอ้2 ทีจบครับแบบนี้บอกเลยจบ พลังแทบไม่มีแล้วบอกเลยครับโอเมก้าเชนรอน แต่เราก็อย่าประมาทนะเดี๋ยวเราใช้ไอเทมเหมือนเดิมนะฮะ สวยทั้งลูกพ่อโอ้โหแจ่ม ทั้งเอาเรื่อง จ้วกเข้าไป มาแล้ว โอ้ย บางครั้งมันก็เยอะไปไงเพื่อน โอ้แล้วทั้งข้างหลังนั่นมันคืออะไรน่ะ เฮ้ย ผมว่าแม่งเชื่อผมว่า แม่งใส่ข้างหน้าเว้ย ผมมีลางสังหรณ์ผมบอกอย่างนั้นเว้ย ว่ามันเอาแน่มันใส่ข้างหน้านี่แหละ เฮ้ยเราสามารถกดไอเทม <laughs> 2 ทีได้ป่าวะเฮ้ยมันจะหมดแล้วดิ ไม่ตายหรอกไม่ตาย lower attack ก็มีไม่ตายหรอก เฮ้ยโอ้ยขอโทษกู ไปแล้ว ไปแล้วเพื่อน ไปแล้วประมาทเกินไปปะเนี่ย ทั้ง3ที่ติดที่เลยด้วย โอเคเอ้ย โอเคก็บ้าแล้วตายไปเนี่ย โอ้370,000อุ้ยไอ้ถังของหลังนี่แหละ ไอ้ถังจะตายนะ ถังกูเสียมันตายเกิน ถังเว้ยแล้วเราโดนเยอะซะด้วย อีกทีนึงอีกทีนึง โอ้โหทำไมตาย คนลุ้น อย่างน้อยมันสแต็กหน่อย โอ้หลอนแล้วกู อย่านะอย่านะไม่ตายทีนะโอ้ ไปเลยครับไปเลยครับ โอ้คือลด damage เรายังติดอยู่นะต้องเอาสีเหลืองแท้งนะเพื่อน แล้วก็ lower ไป กูเกือบแตกผมว่าผมใช้หมดแล้วกูกลัวตายไง <laughs> กูกลัวตายน่ะเอ้ยเกือบตายแล้วโอ้โห ไม่รู้แล้วกูใช้หมดทุกอย่างที่มีอยู่นะ โอ้โหกว่าเสียวมากเมื่อกี้ โอเคน่าจะจบนะฮะ น่าจะโดนนี่แหละหมายเลขอะไรวะ16ป่ะผมลืมชื่อครับตัวนี้ เอาเป็นว่าผ่านแบบทุลักทุเลนะ โอเคหุย หวาดเสียวนะครับทีมทั้งกล้ามโตครับพังงาดครับ <laughs> โอ้โห นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับโอเมก้าเชนรอนโคตรแรงเลย นี่นะครับคือ Extreme Super Battle Road นี่คือความท้าทายอีกรูปแบบหนึ่งนะโอ้โห เล่นซะผมแบบเสียวหลังเสียวสันหลังวาบเลยนะครับ ก็ผ่านครับด้วย <laughs> ทีมทั้งกล้ามโตเนี่ยก็ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ ทีมนี้ก็ <laughs> อย่าหาทำนะฮะไปจัดทีมที่ง่ายกว่าผมก็ได้นะครับ ทีมนี้มันดูแบบ ค่อนข้างจะแอบกันดารนิดนึงนะ <laughs> ผมเป็นแบบคือแบบผมเปิดไปแล้วผมเห็นไอ้ทั้งของเพื่อนมันแบบมันดาวลุ้งไงก็เลยอยากเอ้ยแม่งดาวลุ้งเหรอลองซะหน่อยดิก็โอเคฮาดีนะครับผมประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรวมทีมทั้งกล้ามโตนะครับผมเนาะก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม